ก็ สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมารีวิว Thermometer ครับผม Thermometer วัดอุณหภูมิรถ รถที่มันไม่มีรถที่ไม่มีบอก เกจความร้อนนะครับผมคือมีแค่เตือนว่า เครื่อง heat อย่างเดียวเลย นี่ก็เป็นตัวที่ผมซื้อมาติดเพิ่มนะครับ เป็นของ KOSO นะ KOSO นี่ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับผม ตั้งตรงนี้เลย ในชุดมันจะมีแถมมาให้ทุกอย่างเลยนะครับในชุดอะ ในชุดมันจะมีแถม ตัวไอ อะแดปเตอร์น้ำเนี่ย อะแดปเตอร์น้ำ ก็จะมี thermo มาตัด อยู่ตรงนี้ครับผมจะแถมมาในชุดได้เลย สั่งเอาใน Shopee ครับราคาประมาณสองร้อยกว่าบาท ของจะมาจากจีนนะครับช้าหน่อย แต่ก็ได้ของดีครับราคาถูกด้วย ตรงตามนี้เลย แล้ววิธีต่อก็ไม่ยากครับผม มีแค่สาย มีแค่ สายไฟ มาเข้า ผมมาจ้ำกับผมมาจ้ำกับสายเบรกนะครับ ไฟที่เข้าไปเลี้ยง ตัวแผงวงไอตัวเนี่ยครับ ตัวหน้าปัดดิจิตอลเนี่ยผมต่อเข้ากับ สายไฟเบรกครับไฟเบรกหลักหรือจะต่อเข้าไฟ ไฟกุญแจก็ได้ แต่ผมเลือกที่ต่อเข้าไฟไฟเบรกหลังครับ เปิดสวิตช์กุญแจมันก็ติดเลย แล้วก็สายกาวลงที่แฮนด์รถเลย ง่ายๆดี สายผมโยงขึ้นมานี่ครับสาย อุณหภูมิขึ้นเรื่อยๆ เอ่อต่อเข้าตรงนี้แล้วครับเนี่ยต่อเข้าน้ำ อ่าน้ำที่จะออกจาก เสื้อสูบครับน้ำที่ออกจากเครื่องครับ ต่อเข้าฝั่งนี้เลยฝั่งที่ออก ฝั่งน้ำที่ออกจาก เครื่องเลยก่อนที่จะเข้าไปในหม้อน้ำนะครับ เพราะมันจะได้อุณหภูมิที่ ชัวร์กว่า อันนี้ผมกำลัง เติมน้ำเข้าไปใหม่นะครับ รอให้วาล์วน้ำเปิดก่อน วาล์วน้ำเริ่มเปิดแล้วครับ อุณหภูมิห้าสิบแปดแล้ว ชัวร์ครับสำหรับรถสายออกทริปวิ่งทางไกล ได้สบายใจหายห่วงครับว่าความร้อนเราอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ โอเคครับผม สวัสดีครับ